หลังจากทำบุญครบ50วันขององค์ท่านแล้วในระหว่างรอวันกำหนดพระทานเพลิงศพนั้น ในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2499 ท่านพ่อลีเดินทางจากวัดบรมนิวาสมาพักอยู่ที่วัดเขาพระงามจังหวัดลพบุรี ท่านได้ทำพิธีในวันมาฆบูชาในดิถีเพ็ญวันนั้น ท่านอธิษฐานจิตปฏิบัติบูชาถวายชีวิตแด่พระรัตนตรัย ด้วยการไม่นอนตลอด3วัน3คืนขณะที่ทำสมาธิ ท่านได้นิมิตเห็นพระสุธาพินทภาคเห็นซากอิฐหินพังทลายท่านพ่อลีรู้สึกระลึกในทันทีว่าที่นี่เคยมีเจดีย์พระบรมธาตุแต่พังพินาศจมดินไปแล้วเป็นเวลานาน ท่านรำพึงว่าสมควร ต้องจัดงานฉลองสมโภช25 พุทธศตวรรษและเมื่อเสร็จสิ้นงานนี้แล้วท่านจำเป็นต้องสร้างพระมหาเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหากไม่อาจสร้างได้จะไม่หมดเวร ท่านได้รึกชาติย้อนไปอีกว่า ในมัธยมประเทศครั้งกระโน้น มีเหตุการณ์สำคัญคือพระสงฆ์จำนวนมากมาประชุมกันประชุมฉลองพระบรมธาตุตัวท่านไม่ได้ไปร่วมสมโภชด้วยหมู่สงฆ์จึงลงโทษไว้ว่าต่อไปภายภาคหน้าท่านต้องสถาปนาพระบรมธาตุเจดีย์ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งจะก่อเกิดประโยชน์อย่างขนานับแก่พุทธบริษัทต่อไปถึงจะไถ่โทษนี้ได้ เมื่อองค์ท่านได้ทราบนิมิตเช่นนั้นแล้วท่านจึงตั้งใจที่จะทำการสมโภช25 พุทธศตวรรษโดยนัยยะมีความหมายอันสำคัญยิ่งในการจรรโลงพระบวรพุทธศาสนา อยู่ต่อมาวันหนึ่งเวลาฟ้าใกล้สางท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงทายบุญบารมีว่า ถ้าข้าพเจ้าจะทำการฉลองสมโภช25 พุทธศตวรรษได้สำเร็จด้วยดีขอให้พระบรมสารีริกธาตุที่มีอยู่นี้จงแสดงปาฏิหาริย์เสด็จมาเพิ่มให้ครบจำนวน80องค์เท่าพระชนมายุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วองค์ท่านได้เข้าทำสมาธิจิตละเอียดแนบสนิทกระทั่งสว่าง รุ่งเช้าวันใหม่ เมื่อฉันจังหันเรียบร้อยแล้วท่านจึงได้เปิดโผบดูปรากฏว่ามีพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาครบ80องค์บริบูรณ์สมความปรารถนา ท่านพ่อลีจึงแน่ใจว่าการฉลองกึ่งพุทธกาลของท่านจะประสบผลสำเร็จแน่นอนโดยไม่ต้องสงสัย ต่อมา ในวันที่ 10 เมษายน ปีพุทธศักราช 2499 ท่านพ่อลีเดินทางขึ้นไปทางจังหวัดลำปางเพื่อร่วมงานผูกพัทธสีมาพระอุโบสถวัดป่าสำราญนิวาสเสร็จแล้วท่านจึงตั้งใจออกไปวิเวกธุดงค์ที่ถ้ำพระสบายอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ขณะที่ท่านพักอยู่ในถ้ำพระสบายโรคกระเพาะเกิดกำเริบอย่างหนักมีอาการถ่ายท้องอย่างรุนแรงปวดท้องเป็นกำลัง มีข่าวลือไปถึงจังหวัดลำปางว่าท่านพ่อลีกำลังอาการแย่ อยู่มาวันหนึ่ง องค์ท่านเข้าไปนอนข้างในถ้ำ เห็นก้อนหินก้อนหนึ่งจุกอยู่ปากถ้ำสูงประมาณ10 วา จึงเกิดความคิดว่าวันหนึ่งข้างหน้าอยากสร้างเจดีย์ไว้ในถ้ำนี้ ต่อมาหลังจากงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษเสร็จแล้วองค์ท่านก็ได้มาสร้างเจดีย์เอาไว้ เมื่อองค์ท่านอธิษฐานจิตเช่นนั้นแล้วเวลาบ่ายมีรถยนต์โยมจะมารับไปโรงพยาบาล แต่อาการปวดท้องได้หายไปโดยสิ้นเชิง จากนั้นท่านขึ้นไปยืนหน้าถ้ำ มองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเห็นทิวป่าทิวเขาเขียวชอุ่มต้นไม้นานาชนิดสีเขียวสดงดงาม มองแล้วชื่นตาชื่นใจในกลิ่นไอธรรมชาติ ในขณะนั้นพลันคิดนึกถึงต้นโพที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ จึงอธิษฐานจิตว่า ต้นไม้ใดๆก็มีแล้วแต่ต้นโพที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้หามีไม่ น่าเสียดายถ้าหากว่าเรามีบุญอยากจะได้มาปลูกสัก3 ต้นน่าจะดีมากทีเดียว จากนั้น ท่านได้นำสิ่งที่คิดมาพูดกับพระเณร เป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง เพียงความนึกคิดขององค์ท่านพ่อลีก็เกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมาอย่างน่าประหลาดอัศจรรย์ เมื่อท่านเดินทางกลับไปได้ไม่นานนักต้นโพก็ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ3 ต้นโตวันโตคืนเองโดยไม่ต้องมีใครมาคอยรดน้ำพระเณรที่พบเห็นต่างพากันอัศจรรย์ใจในวาจาสิทธิ์ขององค์ท่าน ชนทั้งหลายที่ทราบเรื่องนี้ต่างพูดถึงต้นโพ3 ต้นนี้ว่าเป็นต้นโพอธิษฐานของท่านพ่อลี ธมฺมธโร